โอเค สวัสดีครับดองของเล่นกลับมาอีกแล้วนะครับ จริงๆ อันนี้เราก็ได้มานานแล้วนะครับ ได้มาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วก็คือศุกร์ที่แล้ว ศุกร์ที่แล้วก็จะเป็นของ ตัวนี้นะครับ มีโอเบลิสกับรา นะครับสองตัวก็จะเป็น ช็อกโกแคทอันนี้คือช็อกโกแคทนะครับ ที่คอสเป็นลาเนาะแล้วก็ อันนี้อ่านว่าอะไรอะ ทักซิโดแซม เพนกวินที่เป็นโอเบลิสนะครับ แกะดูกัน แล้วก็ส่วนพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ก็คือวันศุกร์ สุดท้ายนะครับที่จะออกมาครบ 10 ตัวนั่นเอง ซึ่งผมเล็งแค่แบทแบทซึมารุไว้นะครับ ก็คือ Red Eye Black Dragon นะ นี่นะครับ ใหญ่ไหมใหญ่ นี่นะครับ เป็ดยกขาอยู่นะครับ โอเบลิสเป็ดยกขา แล้วก็ข้างหลังประมาณนี้ แค่นี้แหละ แค่นี้แค่นี้แหละ ที่ไปแย่งกันมีแค่นี้แหละ นะครับ แล้วก็ ลา ต่อไปเป็นลา หมัดหมาดหมัดหมาดก็คือของเล่นยูกิฟิกเกอร์ไลท์สแตนดาร์ดนะครับ ก็ออกตัวราออกมา แล้วก็มีโอเบลิสกับ โอซิลิสอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกเมื่อไหร่นะครับ นี่คือช็อกโกแคท ที่เป็นเทพลานะครับ แบบนี้ดำปีแบบนี้น่ารักดีจัง โอเคนะ นี่คือสองตัว อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ส่วนไอ้สองเดี๋ยว ส่วนอาทิตย์นี้ก็จะเป็นBlack Eye ไม่ใช่ Black Eye Red Eye Black Dragon กับ อะไรนะ จอมเวทกาลเวลา ซึ่งผม ไม่โดนเท่าไหร่ โดนแค่ แบบอันนี้ก็จะอยู่ครบสามเทพนะครับ นี่แบบนี้ ห้อย ใครห้อยไหม มีใครไปห้อยไหม นี่นะครับ นี่ก็ครบสามเทพนะครับ โอเคสำหรับรีวิววันนี้มาแค่นี้แหละ ก็หวังว่าทุกคนจะ มีกัน ทุกคนแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หมดแล้วสำหรับการที่เราจะต้องไปตื่นเช้าหรือว่ากลับบ้านดึก เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วดองของเล่นสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย